เช้านี้ลูกคุณหนูตัวถึกหึกและบึกบึนมาเก็บใบแม่ยีนางที่ข้างโอ่งแดงแม่ยีน้อย เก็บไปเก็บมาเออเจ้าที่รุมตอดเกากดกวนมรกดกาดว่าจะรีบหาวเอาหาวแต่ไม่ไหวแล้วเจ้าที่แรงเกินดุดเข้าไปตอดในซอกในหลืบในงามในช่องแคบมาละกี่บันโปลกปกมาละตีวันนี้ก็หากินหม่านเช่นเคยเพราะว่าได้หน่อไม้ต้มมาจากเฮียเมียหม่านก็เลยจะเอามาทำเบรกฟาสต์
ไปชมกันเลย
เอาหน่อไม้ต้มมาใส่ส้อมจ้วงแล้วเคี่ยนไปตอนหน่อยๆตอปอแต่แปะตออแต่แอใส่ส้อมหลายต่างเคียนเนาะค่ะเนาะมันจะออกมาเป็นตอนเรียวยาวเฮ็ดดูดอีหลีดี ส่วนหม่องหัวมันนี่บ่ได้เอาถิ่มได้ยายเด้อแต่ว่าสิเก็บไปแต่สวบคู่กับตำบักหุ่งมันเคียนยากก็เลยบ่เคียน มีคนถามเข้ามาแว่ต้นนีออนที่อยู่ข้างหลังปลูกมากี่ปีแล้ว ก็ปลูกมาตั้งแต่สร้างเฮือนแล้วพุ้นล่ะเนาะค่ะเนาะประมาณ 5 ปีแล้วล่ะยาย เคี่ยนหน่อไม้เสร็จแล้วก็จะย่างดิกจิกดิกจิกดิกจิกเข้าครัว เอาใบแม่ยีนางที่อาบน้ำจนเกลี้ยงคอลอนแล้วใส่ลงไปในโถปั่น ผู้ใดมันก็คั้นเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปั่นเอานี่ล่ะสะดวกสบายง่ายสุด ทำพิธีอัญเชิญครกหินฟลินสโตน กวดกวมมรกวดกาดข้าวเบียร์ที่แช่น้ำไว้ลงไป เทิร์นสากกะเบือตำบึบบับบึบบับมาละปึ๊บปับมาละปับแปบมาลงปงเปงปงเลงปงเลงปีนไปปีนมาให้มันแหลกจนมุ่นอุ่ยปุย พอแหลกละเอียดเป็นที่พอจุยแล้วก็กวดกวมมรกวดกาดตักใส่ถ้วยเอาเจาะพักไว้ก่อน ใช่แล้ว วันนี้จะทำอู๋หน่อไม้ที่ใครๆก็ทำเป็น แต่ข้อยก็หาแนวมาพากย์ให้หมู่เจ้าฟังซื่อๆนี่แหละยาย พูดไปเรื่อยพูดไปเปื่อยมีแต่น้ำเนาะค่ะนะ บ่ค่อยมีตอนดอกช่องเนี่ย หว่านบักพริกแห้งกับหัวสิงไคลงไปในครก เทิร์นสากกะเบือตำบึบบับบึบบับมาละปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนมาให้มันแหลก เอาหอมหัวแดงลงไปตำพอให้มันแตกอาญาออกจากกันก็พอ ทำพิธีอัญเชิญกระถางหินอ่อนคู่กาย กวดกวมมรกตกาดหน่อไม้ที่เคี่ยนไว้ลงไป คว่ำบึบหมูสามชั้นสไลด์ลงไป หมูสามชั้นสไลด์ก็เหลือตั้งแต่มื้อเฮ็ดหมูกระทะพุ้นละยาย ซื้อมาหลายคัก กวดกวมมรกตกาดเครื่องแกงที่เฮาตำไว้ลงไปให้มันหมด เพิ่มความนัวตะติงหน่องโปรงโปงเชิงดูน้ำปลาแดกลงไปจักทรพีเคิ่ง ใส่กูดข่าลงไปนำจักเอาเจาะหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โรยปลายผงชูลงไปตามใจชอบ เอาแนวกรองมาตั้งบึบแล้วก็เทจวกน้ำใบแม่ยีนางที่ปั่นไว้ลงไป กรองเอาแต่น้ำสีเขียวมรกต ส่วนตอนโยนบึบถิ่มเข้าป่ากล้วย เทจวกข้าวเบียร์ที่ตำไว้ลงไป เปิดแก๊สแล้วก็คนบึบบับบึบบับมาละปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนมา ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน คนปับแปะปับแปะมาละปับแปะปีนไปปีนมา จะว่าข้าวเบียร์ละลายแตกโตพุ้นละเนาะค่ะเนาะ มันจะสิบ่จับกันเป็นก้อน อูถิ่มไว้จะว่าซี้นหมูสุก น้ำบกอจอแขนอันตันเหนียวตุยตุย ขนาดบ่ทันได้แล้วคือเป็นตาแซ่บ แต่กินมันหอมไม่หัวเตซานนางจนจะหงายหลังทวนแล้วนะยาย วางกับดักสามสีลงไป ตามด้วยใบมะยบัวซอยกับผักคุณตู่หอมๆ คนมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนมาปีนหน้าปีนหลัง จะว่าผักยุบแล้วแอแล แม่ใหญ่สอน ถึงคิวเจ้าทำการแสดงแล้วยายมาซิมเบิ่งให้ข้อยทำแม่ยาย โอ้ย แล้วเบิ่งนะแขนอันตามาซิวโอลัวไปแต่แซ่บคักแล้วยายเนาะ อามาทำไมยายมาซิมเบิ่ง เป็นจังได๋ยายมาโซแซ่บโซโนโอเชเวดี้กูดละไป แม่ใหญ่สอนสั่งคัดแล้ว บอกว่าวันนี้เทคเดียวผ่าน ส่วนบึบส่วนบึบตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อู๋หน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เห็นแล้วก็ยำใหญ่ๆ มีคนอยากนำบ่นี่ยาย ถ้าอยากนำกะพายกองขอเอาเหยาะเอาเหยาะมาสวบนำกันเด้อยายเด้อ วันนี้ก็ที่เก่าที่เดิม สวบเบรกฟาสต์อยู่ฮ่มไม้หน้าบ้าน บรรยากาศก็ดีดี ลมทางวือๆ เย็นสวยๆ มีแฮงยาวๆ แล้วอู๋หน่อไม้ใส่หมูสามชั้นมันโซยั่วไปแต่แซ่บขนาดนี้ แล้วใครจะอดใจไหวเล่า ไปกินกันเลย เชิญสวบ ในระหว่างสวบ มื้อนี้ก็สิให้ทุกคนสัมผัสบรรยากาศบ้านกลางทุ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาแบบบรรยากาศเรียวๆ สวบข้าวไป ฟังหลานๆ ร้องโอเปร่าไป ไหนจะเสียงนกเสียงลมอีก มันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินจำเริญใจยิ่งนัก อุ้ย นี่น่ะเหรอที่เขาเรียกว่าสวรรค์บ้านนา บ้านคำขอแคนแกน ตวยเอาตวยเอา จะแม่นสวบแซ่บสวบเพลิน ดีนะที่ห่อสติ๊กเกอร์ไลเฮียแม่ยาหมานมาแบบจำกัด